เบอร์เย่เปล่า เบอร์เย่เปล่าอยู่
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยระเบิดชิบหายแล้ว โอ้ยเราก็มอง
เฮ้ย โอ้
เราก็มองหา
ตายหมู่เลย
กำลังจะกำลังจะเปลี่ยนหน้ากากเลยได้ยินเสียงคลิกได้ยินเสียงแกะสลัก
It's now or never. Let's go. Make no excuses now. I'm talking here and now. I'm talking here and now. Let's go. Your time is running out. I'm talking here and now. I'm talking here and now. It's not about what you've done, it's about what you're doing. It's all about where you're going, no matter where you've been.
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับโบ๊ทกับคุณยูนคุณป๊อปแล้วก็คุณอาร์ตนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
안녕하세요
คุณอาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 โอเคไปฮะไม่ต้องรอครับเอาไปฮะ
ไปได้เข้าห้องทำภารกิจกันเลย
ใช่หลังจากที่ทำภารกิจครั้งที่แล้วเราไปปล้น airplane มานะครับไปปล้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเราดูแผนที่ให้ทุกคนนั่งมายืนดูนะครับนะเราต้องปรึกษากันก่อนนะครับเรามาวางแผนก่อนต่อไปเราต้องไปปล้นรถบัสนะฮะเพื่อที่จะไปขโมยเอ้ยเพื่อที่จะไป ช่วยตัวประกันหรือคนที่ติดคุกอยู่นั่นเองนะฮะโอเค ไปฮะรออะไรอยู่ yeah ทุกคนจอยมาไหมครับ
ครับเข้าไปแล้ว
โอเคเข้ามาเลยฮะ โอเค
นั่นไง
yeah ทุกคนปืนพร้อมนะครับ
ปืนพร้อมครับ
ปืนพร้อม ความตายพร้อมนะฮะ
พลุพร้อมครับ
พลุพร้อม
<laughs>
อย่าลืมนะครับโหวตกันได้นะฮะคุณป๊อปกดหนึ่งคุณยุนกดสองผมกดสามนะฮะแล้วก็คุณอาร์ตกดสี่ส่งมาที่สี่ห้าห้าหกแปดแปดสี่นะครับ นะฮะจะดูว่าใครเป็นคนพูดเป็นผู้ชนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ รอลุ้นกันได้ครับ เฮ้ยผมเห็นหน้ากากนี้มันเหมือน The Walking Dead เลยอะเฮ้ย มันดูหนัง The Walking Dead อยู่อะ เฮ้ยผมไม่ใส่หน้ากากดีกว่าเท่ดิ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนหน่อยนะแป๊บนึง
เอาถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นชุดที่เราใส่มาได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ ไม่ได้ครับเซ็งไก่เลย
มันบังคับเหรอ
อ๋อ ใช่ครับ โอเคภารกิจนี้เราจะไปขโมยรถบัสนะเราขโมยรถบัสกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราอาจจะใช้เวลาเลือกชุดประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะภารกิจทำประมาณหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วครับ
เอาที่ดีกว่า
ตายแล้ว
เชีย ยาฮู แต่ละคนนี่ผมกับคุณยุนนี่ไปไปสะดุดฝุ่นตรงนี้ป่ะตรงที่เขากำลังทำแผนกันอยู่ป่ะไอ้ป้ายติดห้ามเข้าก็ติดเต็มเลย
ได้
โอเค mission มาครับ เยี่ย ห้ามตายนะครับบอกตรง ชึบ รถที่ผมขับอยู่เป็นรถกันกระสุนนะฮะกันกระสุนออกนะครับเข้าแล้วเข้าเลยนะฮะ โอเคเราต้องไปจับเราต้องไปหยิบหยิบรถโอ้ยอะไรเฉียวหัวไป
รอผมด้วยนะผมเอารถถังมา
เย็ดมั่น นี่ไม่ธรรมดาครับ โอ้ยคันนี้แม่งแรงอ่ะคุณคุณโยนรถถังมานี่ผมรอพรุ่งนี้แล้วกันนะ <laughs> เฮ้ยไอ้รถคันนี้ก็ขับแรงกันนะผมไม่ได้เอ้ยคุณอาร์ตมาไงล่ะ อู้ อู้เฮ้ยไกล <laughs> อ่าตอนนี้ผมสำรวจโพลแล้วนะฮะตอนนี้ทุกคนเชียร์คุณยุนนะฮะที่หนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะครับยังส่งมาได้อยู่นะครับสำหรับโหวตนะฮะผลโหวตยังส่งมาได้อยู่เอ้ยคุณอาร์ตทำไรอ่ะ
อะไรครับ
<laughs> คุณอาร์ตและคุณป๊อปอะที่ชนเมื่อกี้
กระตุกเปล่าผมยังไม่ได้ชนเลยเลย
จริงเหรอ
ครับผมยังเลย
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ใครเขาชนอ่ะ
มันมันอาจจะแหลกมั้งครับคุณโบท
อ๋อเหรอผมเห็นชนชนในเนี่ยไอ้คอสะพานเต็มที่เลย
ผม ผมก็เคยเห็นเหมือนกัน
อ๋อ
เล่นกับพี่อย่างเงี้ยอยู่ดีชนใช่
อ๋อ โอเค เราจะไปขโมยรถบัสกันนะครับ อย่าลืมนะฮะท่านผู้พัฒนาเกม Rockstar นะครับมาเห็นคลิปนี้นะฮะและอาจจะกำลังชมอยู่นะครับใช้ Google Translate ก็ได้นะฮะผมจะบอกว่าแนะนำนะครับก็คือว่าตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะในเกม แนะนำให้ซิงก์กับตู้ เอ ที เอ็ม จริงนะฮะผมว่าผมจะโอนตังออกไปธนาคารกรุงเทพสัก สี่ห้า ล้าน นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับอาจจะอัปเดตไวๆก็ได้ครับสักพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้นะผมรออยู่ นะส่งเมลมา เมลก็ boatcastgaming at hotmail dot com นะครับ คุยกันได้
<laughs>
เออ แล้วก็ระบบระบบขอเพลงนะฮะระบบขอเพลงช่องพวกคลื่น อ๋อให้ให้ใส่หน้ากากด้วยครับกดลูกศรซ้ายใส่หน้ากากครับรู้สึกมันมีเสียงแอคโคเข้ามาด้วยนะฮะคุณยืนเปิดทำไมอ่ะ
ฮะ
คุณยืนเปิดลำโพงเสียงดังเปิด
Request กันจังเลย
เหมือน <laughs> request เมื่อกี้มัน
เยอะนะเรา
มันเหมือนมีเสียงเอ็กโคเพิ่มขึ้นมาหลังจากเมื่อกี้ไม่ค่อยมีนะ
Request เยอะนักเลย
โอเค
ไปไป
อ่าใครเตรียมยิงฮอครับ
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้เลย
อ้าวอ้าวอ้าว
โอเค
เป็นอะไรวะอ๋อ
คุณป๊อปเดี๋ยวเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมขึ้นรถคุณป๊อปแล้วกัน เช็ดมอนเอาแล้วเหรอ
อ้าวไอ้รถนี้ก็มาโอ้โอ้มาเบียดทำไมวะ
เรียบร้อย
อะไรอะ
รถมันมาชนผมเฉยเลย โอ้โหคุณอาร์ตบิน
ตายแล้วครับตายแล้ว
โอ
ได้เหรอ
ตายแล้ว
เคขึ้นรถเลยครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับกดลูกศรซ้ายใส่หน้ากากตำรวจมันจะไม่น่าจะจับนะ
ยัง เดี๋ยวผมเอาเอง
โอเค
ขึ้นเลยครับ
เอ้ยผมรู้สึกว่าพอผมใส่หน้ากากอะตำรวจไม่ขึ้นนะดาวไม่ขึ้นนะครับ
ผมขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นแล้วว่ะสามดาวด้วยชิบเป่งละ งานเงิบ
<laughs>
ไม่น่าทักเลยอุตส่าห์จะชมหน่อย งานงอก โอเคแล้วเจอกันที่ทางช้างเผือกนะครับทุกคน
ครับผม
โอ้มา support ผมด้วยไม่ได้เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวคุณป๊อปคุณป๊อปขับรถทัวร์ใช่ป่ะรถรถบรรทุกใช่ป่ะ
ใช่
คุณป๊อปไอ้รถบรรทุกเนี่ยตำรวจมันจะไม่เห็นหรือเปล่ามันจะแบบว่าเรดาร์มันจะแบบไม่ไม่หาเห็นป่ะ
ไม่เห็นได้ไงเนี่ยสามดาวอยู่เนี่ย
ไม่ใช่คือคือในแผนที่อ่ะเวลามันจะไม่ขยับอ่ะเวลาเขาเรียกอะไรพวกเรดาร์มันจะไม่เห็นเราอ่ะ
เออจริงด้วยฮะ
ใช่ไหมของผมก็ไม่เห็นนะเมื่อกี้ที่ผมลองเล่นอยู่อ่ะ ใช่ป่ะคือคุณป๊อปก็หนีไปได้เรื่อยๆอ่ะ
แต่ตอนนี้มันเห็นแล้ว
อ้าวชิปเป่งละ <laughs>
<laughs>
คุณป๊อปขับดีๆนะพย
เฮ้ยเฮ้ยคุณอาร์ตอย่าอย่าชนอย่าชน
พยายามเข้านี่
ฮะผมยังไม่ได้ชนเลย
อ้าวแล้วใครชนเมื่อกี้
ตำรวจเปล่า
ไอ้นี่มันมันแหลกแล้วมั้ง
เออเมื่อ เออเห็นเมื่อกี้เหมือนใครมาชนผมอ่ะ
ไป
โอเคผมรอดแล้วนะผมรอดแล้วผมรอด
โหเลือดเต็มเลย
อ๋อคุณยุนนี่เอง
แล้ว
ผมยังไม่ได้ชน
<laughs>
เอาไม่ชนเหรอแล้วใครชนนะเมื่อกี้
มันแหลกก็ดีผมว่ามันแหลก
มันแหลกนะ ทุกคนตอนนี้
ผมปัดตำรวจให้อยู่
ตอนนี้ผมรอดนะ
อ้าวคุณโบ๊ทเอาตัวรอดคนเดียวเลย
<laughs> ก็เห็นชนกันอยู่ว่า
ผมจะหนีเอามันไปขึ้นแกรนด์แคนยอนแล้ว
เฮ้ยเก่งกันยอนด้วยเฮ้ยอย่ามาหาผม <laughs> เอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ยเฮ้ย
มาดูกันนะครับว่าฝีมือผมจะดีแค่ไหน
เออ เออมัน มันยิงไม่ค่อยเข้ารถจริง
โอเคตอนนี้ผมผมหนีตำรวจพ้นแล้วนะฮะ รอเพื่อนๆคุณป๊อปมาเอารถผมไปไหมแล้วเดี๋ยวผมขับรถบัสต่อเพราะผมผมดาวหายแล้วอะรถบัสจะได้ไม่ต้องไงเนี่ย
ไม่ต้องเนี่ยจะพ้นจะพ้นแล้วเนี่ย
ไอ้ อุ้ย ไหนผมขอไปชมหน่อย เย่
เยี่ยเห็นยังหนีพ้นแล้วเนี่ย
นี่ไงไม่ธรรมดาครับ
โอเคงั้นผมผมผมหนีตำรวจแล้วนะ
ได้ครับได้ครับ
ผมยังเลย
คุณอาร์ตหนีตำรวจเลยครับ
ป๊อปหลุดไปแล้วไม่ใช่อะไร
หนี
คุณป๊อปเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ผมใช้ฝีมือล้วนๆเลยนะเมื่อกี้
อุ้ย เอ้ยผมขอขึ้นรถได้ไหม
มาเลยมาเลย
จอดจอดก่อนจอดก่อนเอ้า ไอ้ เย้
ไปเดี๋ยวผมจะพาไป
ผมหลุดแล้ว
โอเคอ่าไปจตุจักรนะครับ
ทัศนศึกษา <laughs>
<laughs> โอเค เดี๋ยวรอทุกคน lose the cop แล้วมันก็น่าจะบอก mission ต่อไปให้นะครับ ตอนนี้เหลือใครครับ เหลือคุณอาร์ตคนเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเค ตอนนี้ดาวเป็นไงบ้างครับ
กระพริบแล้วครับแป๊บนึง
โอเค ภารกิจปล้นรถบัสก็ไม่ได้ยากนะ
และแล้วเราก็มาถึงฟาร์มวัวครับ
ครับ แล้วเราก็จะไปรีดนมวัวกันนะฮะ วันนี้เนี่ย เราพามาทัศนศึกษากันนะครับ โอเค คุณป๊อปครับ วิทยากรลงก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์นะครับ
นั่นวิทยากรเลยนั่นอ่ะ
วิทยากรนะฮะ สวัสดีครับ รีดนมวัวเป็นไงบ้างครับ อ๋อ มัน work มากเลยอ่ะ อ๋อ โอเค อ๋อ เข้าใจแล้วมึงจะหนีกูทำไมล่ะกูไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มึงวิ่งเจ้าโถ่
พ้นแล้วครับพ้นแล้วครับ
โอเคคุณโบ๊ทขึ้นรถมาได้แล้วคุณโบ๊ท
ชกแม่งอุ้ยแว่นกระจายอ่ะ
พ้นแล้วครับพ้นแล้ว
คุณโบ๊ท
ชกตูดทีแว่นกระจายอ่ะ <laughs> โอเค เอาบัสไปที่ drop off นะฮะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นที่ซ่อนมั้ง
รถพุ่งเกาะเขาถึกจริง
แล้วดูรถบัสเขาขับขึ้นเขาอะ มีที่ไหนเขาขับรถบัสขึ้นเขาอะเนี่ยเอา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 แต่ละคนแล้วคุณยืนก็พานำดูดิเอาเอาดูคนนำเอาเอาไปแล้วเอาเอาเอาพังพังเอาเอาหัวทิ่มโอ้ โหเหินด้วย
โอ้ลอยได้อ่ะ
เช็ดม่อนเลยเดียว
ๆอ่า
เย่ สาวต้นไม้อืมไม่ต้องรอ เย่
เนี่ยผมขับตามท้ายคุณยุนไปเนี่ย
อุ้ยเหินนี่ไม่ธรรมดา
โอ้ ดิฟด้วยดิฟด้วยดิฟด้วยโอ้โหดิฟได้ด้วยเว้ย
รถบัสที่ไหนกับมาดิฟกัน โอ้ยคุณอาร์ตเกินมา
โอ้ ลอยลอยโอ้โห
โอ้ยคนอีก ไม่ธรรมดาอย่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 าเหมาผมไม่อยากเหมาร้าน
เฮ้ย แวะซื้อผลไม้ก่อนได้ไหม
เฮ้ยได้ได้ได้ผมพอดีผมอยากซื้อเนี่ยซื้อมะขามอ่ะเดี๋ยวผมขอลงมาดูก่อนมีอะไรกินบ้าง แป๊บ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 
ภารกิจภารกิจ
เอ่อมีกล้วยครับคุณยุนเอากล้วยไหมฮะสนใจกล้วยไหมมีส้มมี
เออผมชอบเลยอ่ะอยากได้อ่ะ
ชิบหายแล้วใครยิง ขึ้นเลย
เฮ้ยขึ้นเร็วคุณโบ๊ท
ผมนี่ขึ้นเลย
คุณโบ๊ท
ขึ้นเลยให้เร็วดิไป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  ไป <laughs> โอ้ย ไม่ธรรมดาครับ โอเคไปฮะไปฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเขาเขาจะรอนานนะครับว่าทำไมเราทำภารกิจไม่เสร็จสักทีนะฮะ อ่าอย่า
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ
<laughs> อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะฮะ อย่าลืมนะครับผลโหวตตอนนี้นะฮะก็กำลังสูสีกันเลยครับตอนนี้คะแนน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับกดโหวตกันได้นะฮะคุณป๊อปกดหนึ่งคุณยุนกดสองคุณอาร์ตกดสามผมกดสี่นะครับ นะฮะ โหวตกันได้ครับ ตอนนี้เปิดโหวตอยู่นะฮะ ยังไม่ปิดครับ ตุ้ม
โอ้โห
เรียบร้อยฮะ
โอ้ย
<laughs> Yeah โอเค เรียบร้อยครับ
Nice.
Nice
เฮ้ย
We'll hold on to this for you.
ปากคุณโบ๊ทเหมือนน้ำปากแตกอะ
ปากแดงปากแดง ไปเช็ครถซะ
เหมือนมันแตกเลย
<laughs> เรียบร้อยครับ mission set up นะฮะ ผมได้โหผมได้แต้มล่าสุดน้อยสุดเลยอะ <laughs> job point ได้สิบห้าแต้มนะครับ โอเค มันก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับเกมนี้นะครับ
เนี่ยผมเลเวลเก้าสิบแล้ว
โอเคคุณปอเวลเก้าสิบแล้วนะฮะคุณยุนจะเวลสี่พันแล้วนะครับ นะตามกันให้ทันนะฮะ
นั่น
โอ้ฉลองกันฉลองกัน
ไหนเห็นไหมโอ้โหคนเขากดเบอร์ผมใหญ่เลย
<laughs> เบอร์อะไรเบอร์กระมอด เบอร์เย่เปล่า เบอร์เย่เปล่ายุน
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยระเบิดชิบหายแล้ว โอ้ยเราก็มอง
เฮ้ย โอ้
เราก็มองหา
ตายหมู่เลย
กำลังจะกำลังจะเปลี่ยนหน้ากากเลยได้ยินเสียงควิกได้ยินเสียงแกะสลัก
ผมเห็นเม็ดมะม่วงร่วง
อยู่ไม่สุขไอ้ป๊อปอ่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคุณป๊อปคุณยูและคุณอาร์ตนะขอลาไปก่อนนะชมต่อคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ